สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับเฉลยข้อสอบ onet จำลองนะครับน้อง ของปี 58 นะครับข้อที่ 38 นะครับน้องข้อที่ 38 ข้อนี้นะครับน้องก็ จะว่าไม่ยากก็โคตรไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าง่ายมากนะครับข้อนี้เนี่ยเป็นข้อหนึ่งที่น่าเก็บคะแนนมากนะครับใช้ 2 เรื่องปนกันก็คือเรื่องสถิติคือนี่จำนวนข้อมูลเห็นไหมจำนวนข้อมูลนะครับคนที่ชอบสีต่างๆกับอีกเรื่องหนึ่งที่เขาเอามาใช้ก็คือเรื่องความน่าจะเป็นอันนี้ออกปนกัน แต่ถามว่ายากไหมข้อนี้ไม่ยากเลยครับน้องนะครับหลักการก็คือว่านะครับข้อนี้เขาให้น้องหาความน่าจะเป็นของ เด็กที่ชอบสีฟ้าหรือไม่ก็สีอะไรจ๊ะสีส้มนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเน้นกันว่าเขาสนใจคนที่ชอบสีอะไรจ๊ะสีฟ้ากับสีอะไรเอ่ยสีส้มสองสีนี้โอเคไหม เขาถามว่านะครับน้องถ้าเลือกนักเรียนมาแค่คนเดียวครับน้องนะครับความน่าจะเป็นที่น้องจะได้คนที่ชอบสีฟ้าหรือสีส้มเท่ากับเท่าใดนะครับน้องก็ต้องเอาสูตรความน่าจะเป็นขึ้นก่อนครับน้อง จริงๆบทนี้พี่ไม่ค่อยเชียร์ให้เก็บเท่าไหร่นะความน่าจะเป็นเพราะว่าถ้าออกมันจะออกยาก แต่ข้อนี้เชียร์ให้เก็บเพราะว่าง่ายมากนะครับใช้สูตรเหมือนตอนม.3 เลยครับน้องนะครับก็คือความน่าจะเป็นนะครับนะความน่าจะเป็นจริงๆเขาจะย่อด้วยตัว P นะครับน้องหรือ probability นะครับความน่าจะเป็น จะเท่ากับนะครับน้องจะเท่ากับนะครับNE ส่วนด้วย N อะไรจ๊ะ NS แต่เวลาเขาถามก็จะไม่พูดถึงสูตรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน้องจำเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยก็ได้จะได้จำง่ายๆ NE E คืออะไร E เห็นกินน้ำหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ คือเหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับมีแต่อีแก่กินน้ำวันนี้อีเห็นกินน้ำ <laughs> เหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับส่วนด้วย NS NS คือจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับน้องโอเคไหมที่เกิดได้ ดังนั้นนะครับน้องข้อนี้ทำไงนะครับข้อนี้นะครับน้องก็คือว่าให้น้องดูว่าเขาสนใจอะไรโดยเวลาดูนะครับน้องดูไม่ยากก็ดูเงื่อนไขที่เขาให้มาก็คือเขาสนใจนักเรียนที่เป็นไงจ๊ะ ชอบสีฟ้าหรือสีส้มนะครับน้องเพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่2กลุ่มก็คือกลุ่มนี้กับกลุ่มนี้ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดกี่คนเอ่ย ไม่รู้นะครับแต่อันแรกเนี่ยน้องจะได้54เห็นไหม ส่วนสีฟ้าจะมีอยู่กี่คนเอ่ย114 คนโอเคไหม114 คน หารด้วยจำนวนทั้งหมดจำนวนทั้งหมดก็คืออะไรครับน้องจำนวนทั้งหมดก็คือนักเรียนทั้งหมดนะครับน้องว่ามีกี่คนอ๋อพี่หนูเข้าใจละก็คือเอานักเรียนทั้งหมดมาบวกกันใช่ไหมใช่ แต่ถ้าใครนั่งบวกนะครับน้องพี่กราบเรียนน้องนิดนึงน้องไม่ช่างสังเกตนะครับนะตีหัวแตกเลยคือน้องสังเกตนิดนึงนะครับน้องจริงๆโจทย์บอกบวกมาให้ยัง บวกมาให้แล้วด้วยนะครับน้องคือโจทย์บอกตัวนี้มาแบบตรงๆเลยครับน้องก็คือนักเรียนมีอยู่ทั้งหมดกี่คน500 คนครับน้องนะครับแล้วเขาก็เลือกมานะครับนะเลือกนักเรียนมาเพียงแค่คนเดียวครับน้องนะครับเลือกนักเรียนมาเพียงแค่คนเดียวที่จะดูว่าจะชอบสีส้มหรือสีฟ้านะครับก็สีส้มก็จะมี54สีฟ้าก็จะมี114ดังนั้นนักเรียนทั้งหมดก็คือกี่คนจ๊ะ500 คนเท่านั้นเอง จบแล้วครับน้องจบแล้วก็คือเอาสิ่งที่เราสนใจหารด้วยจำนวนทั้งหมดนะครับข้อนี้ได้คำตอบเลย <laughs> พี่ถึงบอกว่าจริงๆข้อนี้ทำบรรทัดเดียวตอบนะครับน้องอ่ะเอา54บวกกับตัวนี้นะครับน้องก็จะได้ออกมาเป็น168นะครับ168เสร็จปุ๊บนะครับน้องหารด้วยข้างล่างก็คือ500นะครับเวลามี0ปุ๊บให้น้องใส่อะไรจ๊ะใส่จุดทศนิยมรอได้เลยโอเคเมื่ออันนี้ก็คือจุดทศนิยม2ตำแหน่งเสร็จแล้วน้องก็ไปตั้งหารครับน้องตั้งหารสักข้อแล้วกันเพื่อความชัวร์นะครับเอา5ตั้งหารกับ 1.68 5อะไรได้1ไม่มีใส่0เติมจุดนะครับ5อะไร16 5 3 15นะครับน้องลบปุ๊บได้1ดึง8ลงมาครับน้อง5อะไร18 5 3นะครับน้อง5 3 15ลบปุ๊บได้3ยังไม่จบน้องต้องดึงเลข0ลงมานะครับ5อะไรได้30 5 6 30นะครับน้อง เสร็จแล้วน้องก็ลบกันได้0แสดงว่าจบไหมจบแล้วเรียบร้อยผลหารก็คือตัวนี้ครับน้อง ดังนั้นน้องก็เลยไปตอบเลยเย้พี่หนูได้คำตอบแล้วความน่าจะเป็นที่ได้ก็คือ 0.336 นะครับน้องถูกไหมถูกต้องแต่ฝนไม่ได้ครับ <laughs> คือข้อนี้เอามาแนะนำเพราะว่ามันมีบางอย่างซ่อนอยู่ตอนพี่แต่งโจทย์คือพี่อยากอธิบายเรื่องนี้กับน้องนิดนึงนะครับข้อสอบแพทเคยออกมานะครับน้องแล้วมันมีลักษณะทศนิยมเป็นแบบนี้ก็คือมันน่ะจะหารต่อไปแล้วทศนิยมตำแหน่งที่2ไม่จบมันจะได้ไปถึงทศนิยมตำแหน่งที่3ดังนั้นนะครับน้องหลักการเวลาน้องคิดตัวนี้นะครับเวลาน้องเอาไปตอบเนี่ยมันจะมีปัญหาครับ เพราะว่าเวลาตอบเนี่ยเขาจะให้น้องเติมทศนิยมได้แค่กี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งถ้าใครเคยสอบแล้วนะครับแกทแพท เพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้น้องจะไม่สามารถไปเติมเป็นแบบนี้ได้ 0.336 เพราะมันจะไม่มีช่อง 6 ให้เติมนึกออกไหมเอ่ย ดังนั้นนะครับเอาพี่แล้วอย่างนี้หนูเติมไงหนูก็เติมอย่างนี้ไงพี่ง่ายอย่าตายก็เติมถึงแค่ 0.33 ระวังนะครับน้องแบบนี้จะถือว่าผิดทันที เอาทำไมอ่ะพี่เพราะว่าถ้าสมมุตินะครับน้องว่าไม่ลงตัวแบบเนี้ยนะครับนะไม่ลงตัวหารไปเลขทศนิยม2หลักแล้วยังไม่ลงตัวนะครับน้อง น้องจะต้องหารจนถึงตำแหน่งที่3แล้วดูว่าตำแหน่งที่3เนี่ยปัดขึ้นหรือปัดลงครับน้องโอเคไหมตัวนี้น้องต้องระวังเลยมันจะปัดได้2แบบปัดขึ้นหรือปัดลงถ้าปัดขึ้นเลขตัวท้ายครับน้องเนี่ยตัวนี้นะครับนะทศนิยมตำแหน่งที่3เนี่ยตัวนี้นะจะต้องมีค่าอยู่ระหว่าง5ถึง9แต่ว่าถ้าปัดลงจะมีค่าตั้งแต่0ถึง4ถ้าสมมุติข้อนี้น้องปัดขึ้นน้องก็จะได้ออกมาเป็น 0.34 ทันไหม แต่ว่าถ้าสมมุติน้องปัดลงไม่ใช่ 0.32 นะ 0.33 เหมือนเดิมนึกออกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นข้อนี้ที่น้องผิดคือน้องจะตอบ 0.33 ไม่ได้ครับน้องเพราะว่ามันไม่ได้ปัดลงมันปัดอะไรจ๊ะ ปัดขึ้นนึกออกไหมเอ่ยเลข6เนี่ยมันปัดขึ้นดังนั้นเวลาน้องไปฝนข้อนี้น้องต้องฝน 0.34 นะครับน้องอันนี้เป็นกฎสากล ดังนั้นเวลาน้องทำข้อสอบน้องต้องระวังผิดพวกนี้ด้วยก็คืออย่าลืมนะครับทศนิยมเวลาน้องคิดถ้าไม่ลงตัวต้องคิดถึงตำแหน่งที่เท่าไหร่ตำแหน่งที่3เลยนะครับน้องแล้วดูการปัดด้วยอันนี้ขอเตือนไว้เลยไม่งั้นน้องจะผิดแบบน่าเสียดายมากนะครับดังนั้นนะครับน้องข้อนี้ก็เฉลย 0.34 นั่นเองนะครับน้องโอเคไหมเกิดจากการปัดนะครับน้องเกิดจากการปัด โอเคนะเรียบร้อยนะครับน้องข้อนี้ก็จะตอบขอเขียนตัวโตๆนะครับ 0.34 นั่นเองนะครับเรียบร้อย นะครับแต่วิธีทำไม่ยากครับน้องแต่น้องต้องระวังตอนฝนนะครับโอเคครับน้องเรียบร้อยแล้วสำหรับข้อที่38ส่วนใหญ่อัตนัยเนี่ยมันจะมีทั้งยากทั้งง่ายปนกันถ้ายากยากไปเลยง่ายก็ง่ายไปเลยครับน้องจะเป็นแบบนั้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวดูข้อถัดไปต่อนะครับ